สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้เราอยู่ในเรื่องราวของการที่เราจะต้องเข้าใจในฐานะที่เป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้า เกี่ยวกับ ทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับ เพราะเนื่องจากการที่ทฤษฎีวิวัฒนาการนั้น ดูเหมือนว่าจะขัดแย้งกับเรื่องของการทรงสร้าง พระวจนะของพระเจ้า พี่น้องเราเห็นนะครับว่า ถ้าเราที่เป็นมนุษย์นั้นพยายามที่จะเข้าใจความเป็นมาของการกำเนิดของโลก และจักรวาลด้วยสติปัญญาของเราเองก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นการศึกษาย้อนกลับหรือว่า retrospective การ retrospective นั้นมีความจำกัดอย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่สามารถเปิดห้องทดลองเพื่อที่จะพิสูจน์สมมติฐานได้ ได้แต่จินตนาการและตั้งสมมติฐานเท่านั้น เพราะฉะนั้นครับเป็นธรรมชาติที่มนุษย์ที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาจะเชื่อในทฤษฎีวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพราะอะไรครับเพราะว่ามนุษย์เองนั้นไม่เคยเห็นต้นไม้เติบโตสูงใหญ่ในทันที ต้องรอมันค่อยๆโตจากเมล็ดเพราะว่ามันต้องปักชำเอาต้องเพาะเมล็ดต้องอะไรต่าง เราไม่เคยเห็นมนุษย์ที่ถูกสร้างแล้วโตเต็มวัยเหมือนกับอาดัมและเอวา พี่น้องว่าจริงไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์การรับรู้ของเรานั้นมนุษย์มันไม่สามารถที่จะ มีแล้วก็โตเต็มวัยได้มันต้องเกิดขึ้นจากทารกที่อยู่ในครรภ์มารดาค่อยๆเติบโตขึ้นมาตามพัฒนาการตามวัยของคนคนนั้น เพียงครับจากสิ่งตรงนี้เองนะครับทำให้ยากที่จะเชื่อว่าการทรงสร้างนั้นมีอยู่จริง นั่นคือเหตุผลที่ เราพยายามที่จะ เข้าใจ บรรดาคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อการทรงสร้าง นะครับในเช้าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการทรงสร้างของพระเจ้านะครับในสอง สองมิติด้วยกันคือมิติของกายภาพ ที่เราเรียกว่า space นะครับและมิติของเวลาที่เรียกว่า time ก่อนอื่นให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เป็นลูกของพระองค์โดยพระคุณความรักของพระองค์ด้วยการทรงเลือกของพระองค์และโดยการตอบสนองของข้าพระองค์ทั้งหลาย มีความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงให้โอกาสและการทรงเรียกการทรงเลือกของพระองค์นั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระคุณทั้งสิ้น ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอทรงโปรดที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เคลื่อนไหวท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังเสียงของศิษยาภิบาลเพื่อที่พระวจนะของพระเจ้าความจริงของพระองค์หลักข้อเชื่อต่างๆนั้นจะได้ซึมซับเข้าไปเป็นความถูกต้องเป็นจุดยืนที่เราจะต้องรักษาไว้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาขอมอบเวลาต่อไปนี้ให้อยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ พี่น้องเคยได้ยินไหมครับ Space and Time เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทอร์โมไดนามิกซึ่งเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นทฤษฎีแล้วครับ มันกลายเป็นกฎแล้วครับ นั่นคือกฎ นะครับ กฎทางวิทยาศาสตร์ก็คือไม่ว่า จะ อยู่ตรงไหนก็ตามในโลกนะครับ ในโลก ยกอย่างเช่นกฎแห่งแรงโน้มถ่วง ไม่ใช่ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงนะครับ เป็นกฎครับ อยู่ในโลกทุกหนทุกแห่ง นะครับ อยู่บนพื้นผิวโลกนะครับ อยู่ในบรรยากาศของโลกทุกหนทุกแห่ง แน่นอนครับ กฎของแรงโน้มถ่วงของโลกหรือแรงโน้มถ่วงโลกนั้นมีผล เกิดขึ้นจริง ตลอดเวลา ที่เราจะเห็นนะครับนี่คือกฎคำว่ากฎทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือการที่ อะไรที่เป็นการตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่ทฤษฎีนะครับ ทฤษฎียัง ผิดได้นะครับ มีโอกาสผิดแต่กฎนั้นไม่มีวันผิด พี่น้องครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการทรงสร้างของพระเจ้า ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่หรือกายภาพนั่นเอง อะไรก็ตามที่มีตัวมีตนนะครับ มันต้องการที่อยู่ครับ ยกอย่างเช่น น้ำต้องการที่อยู่ นะครับ ไอ้น้ำอยู่บนอากาศก็ต้องการที่อยู่ เราเองเนี่ยนะครับ มีกายภาพไม่มี เราต้องการที่อยู่ ที่อยู่คืออะไรครับ space space ของเรานะครับ สมมุติว่าเราวาดรูปตัวเราเองนะครับ สองมิติ สองระนาบนะครับ เราจะเห็นความกว้างความยาว แต่ไม่เห็นความสูงนะครับ เหมือนกับรูปภาพการ์ตูน นะเราเห็นความกว้างความยาว พี่น้องครับ นั่นแหละครับ คือ space แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ขึ้นมาเป็นปริมาตรแล้วเราก็เนี่ยนะครับ คือ space สามมิติ คือกว้างคูณยาวคูณสูง นะครับ เราคิดถึงลูกบอลครับ ลูกบอลนั้นถ้าเราวาดเป็นรูปนะครับ มันก็มีระนาบสองระนาบก็คือแกน x แกน y นะครับ ยังไม่มีแกน z นะครับ พี่น้องที่เคยเรียนเลขาคณิตนั้นเราก็จะทราบดี เพราะฉะนั้นคำว่า space นั้นก็คือ ช่อง นะครับ ช่องที่ตัวเราอยู่ นั่นแหละคือ space อะไรก็ตามที่มีตัวตนนะครับ ทางกายภาพ นะพี่น้องฟังให้ดีนะครับ มีตัวตนทางกายภาพนะ ไม่ใช่วิญญาณนะครับ กายภาพครับนะฮะ กายภาพนั้นต้องการ space นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองครับ เป็นกฎเหมือนกัน ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นกายภาพนั้น ตกอยู่ภายใต้ กฎของเวลา ผมใช้ ศัพท์ง่ายๆนะครับ ก็คือมิติของเวลา เวลานั้นเป็นมิติหนึ่งครับ ซึ่ง เวลายาวนานขึ้น นะครับ วัตถุสิ่งของต่างๆ รวมทั้งตัวเราด้วยนะครับ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างอะไรที่เป็นสรรพสิ่งโลกนี้ ที่ตกอยู่ภายใต้เวลาคือทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ภายใต้เวลานะครับ มันจะเสื่อมครับ นะครับ นั่นคือกฎครับ ไม่มีอะไรที่ไม่เสื่อม ไม่มีอะไรที่อยู่เป็นอมตะ นะครับ มันต้องเสื่อมสภาพ สลายไปนะครับ เป็นอย่างอื่นต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ความมีตัวตนทางกายภาพนั้นไม่ยั่งยืน เราจะเห็นนะครับว่า เด็กๆเกิดมานะครับ เนื้อตัวเขาผิวหนังเขาเนี่ย นิ่มมากเลยใช่ไหมครับเนียนมากครับพอเวลาแก่เป็นไงครับหยาบหนาเหี่ยวย่น นั่นคือตกอยู่ภายใต้มิติของเวลา พี่น้องโปรดอย่าลืมนะครับ อะไรที่เป็นกายภาพทุกอย่างตกอยู่ภายใต้มิติของเวลามันในเช้าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสรรพสิ่งตกอยู่ภายใต้ อิทธิพลมิติของเวลาและตกอยู่ภายใต้กฎของการที่จะต้องมีที่อยู่ นะครับกฎของ space เพราะฉะนั้น space and time นั้นเป็นปรัชญาครับเป็นปรัชญาขั้นสูงครับ ที่ทำให้เรารู้ว่า อะไรก็ตามที่มีกายภาพนะครับมีตัวตนทางกายภาพสิ่งนั้นจะเสื่อม นะครับจะเสื่อม พี่น้องครับกลับไปถึงการทรงสร้างของพระเจ้า ถ้าถามว่าพระเจ้าสร้างเรานะครับพระเจ้าสร้างอาดัมเอวามนุษย์คู่แรกเนี่ยเสื่อมไหมครับ คำตอบคือ มันไม่เสื่อมนะครับเพราะพระเจ้าสร้างเราเพื่อที่จะไม่ต้องตายครับ พระเจ้าสร้างอาดัมเอวาโตเลยนะครับก็คือไม่ต้องแก่ นะครับแก่หมายความว่าแก่อายุครับแต่ว่าไม่ต้องตายครับ ไม่มีการเหี่ยวย่นไม่มีการเสื่อมโทรม นะครับ อยู่คงสภาพตัว คงสภาพเฉพาะตัวแบบนั้นตลอดไป พี่น้องครับเมื่ออาดัมเอวามีลูก สมมุติว่าเขายังไม่ได้ทำบาปนะครับแน่นอนครับลูกเขาเกิดมาก็ไม่มีความบาป เขาเติบโตมาจนถึงจุดพีคที่สุดนะครับจะเป็นอายุเท่าไหร่ครับสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ จุดพีคที่สุด ดีที่สุด สวยที่สุด แข็งแรงที่สุด จุดนั้นนะครับคือ จุดที่เขาจะ ไม่แก่อีกแล้ว ถือว่าเป็นจุด ที่ดีที่สุดเขาจะคงอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดตลอดไป พี่น้องครับนั่นคือเรื่องราวที่ควรจะเกิดขึ้นก่อนอาดัมทำบาป แต่หลังจากอาดัมทำบาปในที่สุด นะครับเมื่อเขากิน ผลไม้วันใดเขาก็เริ่มตาย ร่างกายของเขาก็เริ่มเสื่อมลงนับถอยหลังไปสู่หลุมฝังศพ ไปสู่ความมรณะ พี่น้องครับเราจะเห็นความจริงเรื่องนี้ปรากฏชัดอยู่ในพระคัมภีร์ ปฐมกาล คำถามวันนี้ครับก็คือพระเจ้าทรงใช้พื้นที่เท่าไหร่ ในการทรงสร้างสรรพสิ่ง พระเจ้าทรงใช้พื้นที่เท่าไหร่ในการทรงสร้างสรรพสิ่ง พูดง่ายๆว่าพระเจ้าใช้สเปซเท่าไหร่ในการทรงสร้างสรรพสิ่งคำตอบคือ พระองค์ไม่ต้องใช้สเปซใดๆเลย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า พระองค์สร้าง out of nothing พี่น้องคำว่า out of nothing ผมได้อธิบายไปเมื่อวานนี้นะครับก็คือสร้างจากศูนยภาพ สร้างจากไม่มีอะไรให้เป็น สิ่งที่มี คือไม่มีทางกายภาพให้กลายเป็นสิ่งที่มีกายภาพได้ นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ต้องใช้พื้นที่ในการสร้างเลยครับ และพระองค์ทรงสร้างพื้นที่ จากอะไรครับจาก สิ่งที่ไม่มีพื้นที่ พื้นที่มาจาก สิ่งที่ไม่มีพื้นที่ เพราะฉะนั้นนั่นคือความหมายคำว่า out of nothing คำถามที่สองครับเกี่ยวกับห้องเวลา พระเจ้าทรงใช้เวลาเท่าไหร่ ในการทรงสร้างระบบของเวลา เออนะครับนั่นคือสิ่งที่น่าสนใจเอ๊ะก่อนที่จะมีเวลา ก่อนที่พระเจ้าจะสร้าง ฟ้าแผ่นดิน มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเวลาครับ เวลานี้คืออะไรครับ ถามว่าพระเจ้าทรงใช้ เวลาเท่าไหร่ ในการทรงสร้าง เวลา คำตอบคือพระองค์ไม่ต้องใช้เวลาเลยในการทรงสร้าง ในการทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกระบบสุริยะและจักรวาล นะครับที่เราเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆอยู่ในจักรวาลนี้ นะครับ พระเจ้าทรงใช้เวลาเท่าไหร่ ในการสร้างเวลาคำตอบคือพระองค์ไม่ต้องใช้เวลาใดๆเลยเพราะอะไรครับเพราะพระองค์สร้างจาก out of nothing สิ่งที่มีออกมาจากสิ่งที่ไม่มี นะครับสิ่งที่มีออกมาจากสิ่งที่ไม่มี เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราเชื่อ ในงานแห่งการทรงสร้างอัศจรรย์ครับผมขอเรียกว่าอัศจรรย์จริงๆนะครับเราเชื่อและเราตั้งใจว่าจะเชื่อเห็นไหมครับความเชื่อนั้นต้องตั้งใจนะครับ เราเชื่อและตั้งใจว่าจะเชื่อต่อไป นะครับว่างานแห่งการทรงสร้าง ของพระเจ้านั้นอัศจรรย์ครับ พระเจ้าสร้างสรรพสิ่งโดยการตรัส และคำว่าตรัสนี้คือวาทะ นะครับ ตรัสคือวาทะเพราะฉะนั้นไม่ผิดครับ พระบิดาพระเจ้านะครับสร้างสรรพสิ่งผ่านพระวาทะก็คือผ่านทางพระเยซูคริสต์นั่นเอง พี่น้องครับพระวาทะไฉนแปลว่าพระเยซูคริสต์ได้ไง คำตอบคือในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งครับ พระวาทะ ทรงเป็นพระเจ้า พี่น้องเห็นไหมครับ พระวาทะทรงเป็นพระเจ้า และยอห์นบอกว่าพระวาทะนั้นคือใครครับคือพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้อยากจะอัญเชิญในพระธรรมสองเปโตรบทที่สามข้อที่สี่นะครับ สองเปโตรบทที่สามข้อที่สี่โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ และจะถามว่าคำที่ทรงสัญญาไว้ว่า พระองค์จะเสด็จมานั้นอยู่ที่ไหน เพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษล่วงหลับไปแล้ว สิ่งทั้งปวงก็ยังเป็นเหมือนที่ได้เป็นอยู่ตั้งแต่เดิมสร้างโลก พี่น้องเห็นไหมครับว่าในพระคัมภีร์ใหม่ยืนยันว่าพระเจ้าสร้างโลกครับ และ คำว่าสิ่งทั้งปวงก็เป็นอยู่เหมือนที่ได้เป็นอยู่ตั้งแต่เดิมสร้างโลก นั่นหมายความว่า ถ้าจะตีความหมายว่า ทฤษฎีวิวัฒนาการนั้นพระคัมภีร์ support ไหมพระคัมภีร์ข้อนี้บอกชัดครับ พระคัมภีร์ไม่ได้ support ทฤษฎีวิวัฒนาการครับ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งทั้งปวงก็เป็นอยู่เหมือนเดิมเหมือนที่ได้เคยอยู่ตั้งแต่เดิมสร้างโลก เพราะฉะนั้นที่มาของผู้เชื่อในทฤษฎีวิวัฒนาการครับพี่น้อง คือเขาศึกษามานะครับเขาศึกษามาจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่เขาไม่สามารถย้อนกลับไปเหมือนอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้ว นะครับ มาจากการศึกษาสิ่งต่างในโลกนี้ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับแล้ว assume หรือเหมาเอาครับว่าหรือสรุปเอาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับก็เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตและเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต พี่น้อง เป็นเหมือนพระเจ้าไหมครับ ก็คือพระเจ้านั้นเป็นเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ แต่มนุษย์นั้นกำลังยกตัวเองเทียบเท่ากับพระเจ้า ในการสร้างทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับก็คือเขาเชื่อว่าการวิวัฒนาการนั้นจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆในอนาคตเป็นแพทเทิร์นแบบนี้และเขาเชื่อว่าในอดีต การวิวัฒนาการเกิดขึ้นเป็นแพทเทิร์นแบบเดียวกันกับที่เขาคิด นั่นคือสิ่งที่ เรียกว่าฟังแล้วเนี่ยดูเหมือนมีเหตุมีผลมือดูเหมือนเป็นระเบียบแบบแผนนะครับ แต่ถามว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจของท่านจริงๆของพี่น้องทุกท่านพี่น้องคิดว่ามันจะมี การแปรปรวนได้ไหมครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ไหมครับมันไม่ได้เดินไปตามระบบ นะครับ A บวก B เท่ากับ C นะครับพี่น้องครับหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นพี่น้องครับความเชื่อของคริสเตียนเรานะครับ ได้เปิดเผยให้เห็นว่าสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่ นะครับเป็นสาเหตุหลังจากการทรงสร้างแล้ว สิ่งนั้นก็มีอยู่ จาก nothing นะครับกลายเป็น something การไม่มีอยู่หรือความไม่มีอยู่กลายมาเป็นสิ่งที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนั่นคือการทรงสร้างซึ่งอัศจรรย์ การทรงสร้างอันแสนอัศจรรย์อยู่เหนือกฎเกณฑ์ทุกกฎเกณฑ์ในโลกนี้และจักรวาลนี้ พี่น้องครับใครบ้างที่สามารถเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเหล้าองุ่นอย่างดี เห็นไหมครับคือสภาพฤทธานุภาพของพระเยซู ซึ่งเป็นพระเจ้าไม่จำกัด ฉะนั้นพระองค์เหนือธรรมชาติครับ สิ่งอัศจรรย์นั้นคือเรื่องปกติของพระเจ้า สำคัญอยู่ที่ว่าพระเจ้าจะทำหรือไม่ พระเจ้าจะทำเพื่ออะไร และสิ่งที่พระเจ้าทำนั้นอยู่ในราชโองการหรือแผนการของพระเจ้าหรือเปล่า เท่านั้นเองครับ ทุกอย่างอยู่ที่ตรงนี้ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ผมอยากจะหนุนใจหลายท่านที่ติดโควิดอยู่นะครับ ทำการควอรันทีนก็ดี stay home ก็ดีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แน่นอนครับ มันเกิด disruption คือมันจะสะดุดนะครับ สะดุดและการสะดุดนั้นผมเชื่อแน่ว่าจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงคริสตจักรของท่าน คริสตจักรของพวกเรานะครับ และชุมชนของพวกเรา ต่อไปนี้เราคงจะไม่เหมือนเดิมนะครับ การกลับเข้าไปในทำงานที่เดิมนะครับ กลับไปเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน ในวันนี้นะครับ ให้เราร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ พี่น้องครับ เพลงชีวิตคริสเตียนที่สามหนึ่งห้านะครับ พระเจ้าผู้ทรงสร้าง พระเจ้าผู้ทรงสร้าง เพลงชีวิตคริสเตียน สามร้อยสิบห้า ครับ ให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน
พระเจ้าผู้ทรงสร้างทั้งโลกล่างและเมืองฟ้า พระนามเยโฮวาห์พระบุตราพระเยซู ทรงรักโลกที่สุดโดยทรงบุตรให้มาอยู่ ช่วยเราชาวชมพูให้ไปสู่เมืองสวรรค์ เชิญเชิญอย่าได้ช้าให้เราชาวโลการีบไปหาพระเยซู ทรงช่วยไม่ว่าใคร ไทยจีนลาวกัมพูชา พม่าและรามัน คนอาธรรมทั่วโลกา เมื่อก่อนข้าเคยคิดวิปริตผิดหนักหนา ว่าองค์พระเยซูทรงเม ตตาแต่ฝรั่ง เชิญเชิญอย่าได้ช้า ให้เรา ชาวโลกา รีบไปหา พระเยซู ถ้าใคร ยังไม่เชื่ออย่าเพ้อเบื่อจงรอรัง รีบอ่านคำสอนสั่ง อย่าให้พลัง ดูจงดี จงอ่านให้ทวนที คัมภีร์นี้ มีเดชา พระเจ้าประทานมา ให้ความรอดแก่ประชา เชิญเชิญอย่าได้ช้า ให้เรา ชาวโลกา รีบไปหา พระเยซู
ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านทุกท่านนะครับ อาเมน